เราสอนพระกรรมฐานของเรา เพราะเกี่ยวโยงกันนอกนั้นเราไม่เกี่ยวละ กรรมฐานนี้เกี่ยวโยงกันมาตลอดจึงต้องแนะนำตักเตือนสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวกัน สิ่งใดที่เป็นภัย สอนให้รู้เรื่องรู้ราวสิ่งเหล่านี้เป็นภัยทั้งนั้นสำหรับพระ ไม่มีคุณแฝงอยู่ในนั้นเลย ถ้าไม่ใช่พระหน้าด้านแล้วจะไม่หาสิ่งเหล่านี้มาเผาผลาญตนเองและมาตัดคอตัวเอง ยิ่งโทรศัพท์มือถือแล้วจับปุ๊บคนนี้คุยกับอีสาวคนไหนคนไหนก็ได้ นัดกันไปที่ไหนที่ไหนพุ่มไม้ชายคาที่ลับที่แจ้งอะไรจับโทรศัพท์มือถือขึ้นให้ไปนั่นนะให้ไปนั่นนะ นัดกันได้ถึงที่สุดได้ไม่สงสัย นี่แหละโทรศัพท์มือถือรุนแรงมากที่สุด เวลานี้มันก็มัดติดคอพระเราแล้วจะว่าไง นี่แหละเห็นไหมพระทุกวัน พระกรรมฐานเหล่านี้เป็นยังไงมีไหมในวัดนี้ หรือกลายเป็นพระหน้าด้านสันดานหยาบไปหมดแล้วเหรอ ถ้าเป็นพระลูกศิษย์ตถาคตให้ตัดสิ่งนี้ออกจาก เพศของพระกิริยาของพระการสสแสวงหาของพระทันทีไม่งั้นจะเป็นพระหัวขาด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวมีแต่ผ้าเหลือง ครอง ตัวเขาว่าหัวกับหัวขาดแล้ว ผ้าเหลืองทอนท่องไม้ทอนฟืนไม่เกิดประโยชน์อะไรไว้ไม่เกิดประโยชน์เลยนี่ ให้พากันพิจารณากรรมฐานเรา นี่เอาศาสดาองค์เอกคือตำราเป็น เป็นครูสอนแทนศาสดาองค์เอกมาสอนท่านทั้งหลายให้นำไปปฏิบัตินะ เหตุที่ว่าศาสนาเสื่อมไม่เสื่อมยังไง ก็พระเราเสียเองเป็นผู้ตั้งหน้าตั้งตาทำลายศาสนาด้วยความหน้าด้าน นั้นก็กลายเป็นด้านไปหมดเลย ทีนี้ประชาชนญาติโยมเขาใช้เขาเกาะที่ไหน หาหลักหาเกณฑ์ให้เป็นร่มโพล่มไทรจากพระก็มีแต่ฟืนแต่ไฟเต็มวัดเต็มวามีแต่ส้วมแต่ฐานของกิเลสเต็มวัดเต็มวาไปหมด หาความสะอาดบ้างไม่มีเลย แล้วจะหาความร่มเย็นจากพระได้ที่ไหน นั้นก็จิตใจก็ว้าเหวสงสัยสนเท หาที่เกาะที่ยึดไม่ได้สิจะเกาะพระก็เป็นพระเทวทัตพระหัวปุดหัวขาดไปเสียแล้วจะไปเกาะที่ไหน นี่ให้พากันพิจารณาให้ดี สำหรับพระเราเป็นนักปฏิบัติให้ ห่างตัดจากสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดอย่าเอามายุ่งมากวนเด็ดขาดถ้าทนไม่ได้ให้สึกไปเสีย แบบฆราวาสเขาไม่มีใครถือศีถือสาเมื่อเป็นฆราวาสแล้ว อยู่ใน ความเป็นพระต้องมีขอบมีเขตมีธรรมมีวินัยเป็นเครื่องกำกับรักษาเป็นเครื่องตัดสินกัน ว่าเป็นพระยังไงบ้าง เป็นพระที่สมบูรณ์แบบหรือเป็นพระขาดบาดขาดตาเต็งจาก การล่วงเกินพระธรรมวินัยมันก็รู้ในนั้นนั่น เราจึงต้องเอานี้เป็นเครื่องตัดสินกันถ้าเรายังครองความเป็นพระ ความเป็นพระเป็นอยู่กับอะไรต้องเป็นอยู่กับธรรมกับวินัย นอกจากธรรมจากวินัยไปแล้วหาความเป็นพระไม่ได้ นี่แหละเป็นจุดสำคัญที่พระพวกเราจะได้พิจารณาให้มาก มาวันนี้ก็ เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทางพระก็ให้รับประโยชน์ทางประชาชนก็ให้รับประโยชน์ ทั่วถึงกัน การเทศนาว่าการนี้เอาธรรมของศาสดามาสอน ไม่ได้มาทำลายพระเณรประชาชนด้วยคำพูดการเทศนาว่าการเหล่านี้แม้ไม่ถึงไม่สายไม่มี นอกจากมาปัดสิ่งที่ได้สกปรกที่เป็นฟืนไฟออก แล้วส่ง ชะล้างด้วย อัดด้วยธรรมเข้าไปให้สิ่งสกปรกที่เคยปฏิบัติมาและจะทำต่อไปนี้ให้จางออกไปจากกายวาจาใจของพระให้ขวนขวายในอัตในธรรมด้วยการสาะแสวงหาคุณงามความดี มีสติปัญญากำกับใจนี่เท่านั้นเป็นเรื่องของพระล้วนๆ